นอกเหนือจากที่เราจะสร้างใบงานหรือว่าสร้างการบ้านให้กับผู้เรียนทำแล้วก็ส่งกลับมาให้เราตรวจคะแนนแล้วก็ส่งคะแนนกลับไปให้กับผู้เรียนแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่สามารถที่จะสร้างเพื่อวัดผลการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ กิจกรรมนี้เรียกว่าการสร้างแบบทดสอบค่ะ วิธีการทำยังไงนะคะ ก็เข้ามานะคะที่หน้าแท็บงานของชั้นเรียนนะคะ หากตอนนี้อยู่ที่หน้าแรกก็คือหน้า stream นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ มาทำกิจกรรมต่างๆของ Google Classroom ได้ที่แท็บของงานของชั้นเรียนค่ะ เข้ามาคลิกนะคะ จากนั้นค่ะจะสร้างนะคะแบบทดสอบนะคะ เข้ามาคลิกที่สร้าง เลือกนะคะในส่วนของงานแบบทดสอบ Google นะคะจะสร้างฟอร์มขึ้นมาให้เรา 1 ฟอร์มโดยอัตโนมัตินะคะ สังเกตด้านล่างนะคะ จะมีคำว่า blank quiz นะคะ ก็คือฟอร์มเปล่าๆขึ้นมา เพื่อให้เรานะคะเตรียมพร้อมในการสร้างแบบทดสอบจาก Google Form นั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ ขอให้ตั้งชื่อแบบทดสอบนี้ก่อนนะคะ แบบทดสอบหลังเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 คำแนะนำก็คือคำอธิบายนะคะ จะให้ผู้เรียนทำอะไรยังไงสามารถเขียนได้นะคะ แล้วเหมือนเดิมค่ะ จะแนบไฟล์ แนบเอกสาร แนบคลิปหรือเปล่านะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มได้จากตรงนี้นะคะ เช่นอาจจะมีคลิปวิดีโอให้ดูก่อน เป็นคลิปแนะนำต่างๆ ก็สามารถที่จะเลือกได้จาก YouTube นะคะ หรือว่าจะสร้างเอกสารนะคะ ก็ได้จากเจ้าตัวปุ่มสร้างตรงนี้นะคะ ตอนนี้เอาละเรามาดูนะคะเรื่องของการทำ Google Form โดยเป็นแบบทดสอบกันดีกว่า เข้าไปคลิกค่ะที่ตัวของ Blank Quiz ตรงนี้นะคะ ระบบนะคะก็จะเชื่อมโยงจาก Google Classroom นะคะมาที่ Google Form ค่ะ ระบบนะคะก็จะลิงก์เจ้าตัว Google Form มาให้แบบอัตโนมัติเลยนะคะ ก็พิมพ์ค่ะ วิธีการใช้งานก็เป็นเหมือน Google Form เลยนะคะ อาจารย์ก็ใส่ในข้อคำถามข้อที่ 1ในนี้นะคะจะขออนุญาตยกตัวอย่างให้อาจารย์เห็นในรูปแบบของ ตัวเลือกหลายตัวเลือกนะคะ นั่นก็คือแบบ choice นั่นเอง คลิกนะคะ เลือกแบบหลายตัวเลือก choice ที่ 1 คืออะไรนะคะ choice ที่ 2 choice ที่ 3 สมมติมี 3 ตัวเลือกนะคะ ในตรงนี้นะคะของ Google Form สามารถใส่นะคะรูปภาพเป็นช้อยได้นะคะ ก็ให้มาคลิกตรงนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ต้องเฉลยคำตอบนะคะว่าคำตอบของคำถามนี้นะคะ ข้อใดถูกนะคะ แล้วให้กี่คะแนนค่ะ อยากจะให้ feedback นะคะ กลับไปให้กับผู้เรียนหรือผู้ที่ทำทดสอบนี้หรือไม่นะคะ ก็สามารถเพิ่มได้ เรียบร้อยนะคะ เพิ่มข้อต่อไปนะคะ มาคลิกปุ่มบวกนะคะ คำถามข้อที่2ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เลือกแบบ หลายตัวเลือก แล้วก็พิมพ์ตัวเลือกเข้าไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ เฉลยคำตอบค่ะ ข้อใดถูกต้องนะคะ ก็ทำเครื่องหมาย เรียบร้อย คลิกนะคะ เสร็จสิ้น เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นภาพรวมของแบบทดสอบนี้ค่ะ ยิงมีนะคะคำถามอยู่2คำถาม แต่ละคำถามนะคะ ให้คะแนนอยู่ที่1คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นคะแนนรวมของแบบทดสอบนี้อยู่ที่2คะแนนค่ะ เรามาดูนะคะว่าเราสามารถตั้งค่าอะไรในแบบทดสอบนี้ได้อีกนะคะ เราสามารถมาเลือกที่การตั้งค่า จากนั้นนะคะ เรามาดูที่แถบนะคะ แบบทดสอบ สิ่งที่น่าสนใจนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ผู้ตอบสามารถดูอะไรได้นะคะ อยากให้เขาเห็นคำตอบที่ตอบผิดไหม อยากให้เขาเห็นคำตอบที่ตอบถูกหรือเปล่า แล้วอยากให้เขาเห็นคะแนนเลยหรือไม่นะคะ ก็สามารถที่จะกำหนดได้ แบบทดสอบนี้ยิงจากจะให้ผู้เรียนนะคะ เห็นคะแนนของตนเอง แต่จะไม่ให้เห็นนะคะว่าตอบข้อใดถูกและข้อใดผิด สามารถตั้งค่าได้ตรงนี้นะคะ ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ กดบันทึกด้านบนด้วย เนื่องจากการทำงานนี้นะคะ เป็นการทำงานร่วมกับ Google Classroom นะคะ ไม่จำเป็นต้องกดส่งเพื่อส่งลิงก์นะคะ ไปให้ผู้เรียนเลย สามารถปิดแท็บนี้ได้เลยนะคะ ขออนุญาตปิดเลย แล้วกลับมานะคะที่ตัวของ Google Classroom นะคะ สังเกตค่ะว่าตอนนี้นะคะเราจะมั่นใจได้ยังไงนะว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะแบบทดสอบของเรา2ข้อได้ทำไปแล้วลองคลิกเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ามันทำการลิงก์ไปในแบบทดสอบเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่า สังเกตนะคะก็จะกลับเข้ามากรณีที่อาจารย์ยังไม่ได้โพสต์นะคะให้กับ ผู้เรียนมาทำแบบทดสอบก็สามารถที่จะเพิ่มแบบทดสอบตั้งค่าหรือว่าแก้ไขแบบทดสอบได้ แต่หากมีผู้เรียนนะคะเข้ามาทำแบบทดสอบแล้วจะไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ ปิดเลยนะคะกลับเข้ามาที่ชั้นเรียนมาตั้งค่าอะไรกันอีกเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นี้เรามีข้อสอบอยู่2ข้อนะคะคะแนนตรงนี้นะคะอยู่ที่100คะแนนอาจารย์นะคะสามารถตั้งคะแนนให้สอดคล้องกันได้นะคะ เมนูตรงนี้ค่ะการนำเข้าคะแนนนะคะเป็นการลิงก์คะแนนอัตโนมัติจาก Google Form เมื่อสักครู่นี้นะคะเข้าสู่เจ้าตัว Google Classroom แบบอัตโนมัติเลยหมายความว่าผู้เรียนนะคะทำแบบทดสอบได้กี่คะแนนจะลิงก์เข้ามาในสมุดเกรดของ Google Classroom โดยทันทีแต่หากอาจารย์นะคะไม่ต้องการให้ทำการลิงก์คะแนนอัตโนมัติก็มาปิดนะคะการทำงานตรงนี้ได้ค่ะแต่ตรงนี้นะคะยิ่งต้องการที่จะให้ทำการลิงก์คะแนนอัตโนมัติก็จะเปิดไว้นะคะ เรามาตั้งค่าอะไรนะคะสำหรับแบบทดสอบได้อีกบ้างอย่างที่ ทราบมานะคะเรื่องของการทำแบบทดสอบถ้าเกิดว่าซีเรียสนะคะเข้มงวดนะคะอาจารย์ก็ต้องมาตั้งเรื่องของการครบกำหนดในการทำแบบทดสอบชุดนี้นะคะตามวันเวลาที่อาจารย์ต้องการแล้วก็อย่าลืมนะคะในหัวข้อการเรียนรู้นี้นะคะอาจารย์ก็ต้องตั้งนะคะให้แบบทดสอบนี้อยู่ในหัวข้อเช่นในตัวอย่างนะคะจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1เพราะว่าเป็นแบบทดสอบหลังเรียนการเรียนรู้ที่1นะคะ ตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะการมอบหมายเช่นเดียวกันค่ะหากคลิกมอบหมายนะคะก็จะมอบหมายเลยโพสต์เลยเดี๋ยวนี้ตอนนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นการตั้งค่าล่วงหน้าก็สามารถนะคะมาคลิกที่ลูกศรนะคะ สามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็กำหนดเวลาในการโพสต์ได้ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะยิงจะขออนุญาตมอบหมายเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะแบบทดสอบหลังเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะก็จะมาปรากฏอยู่ในกลุ่มของหน่วยการเรียนรู้ที่1ในหน้าของชั้นเรียนเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะสามารถจัดลำดับการเรียนรู้นะคะโดยการลากมาวางได้นะคะว่าต้องการให้ผู้เรียนทำอะไรก่อนจากบนลงล่างนะคะเรียนเอกสารทำงานส่งแล้วก็ทำแบบทดสอบค่ะ